เปิดเรื่องมาที่เงาของชายอันเลือนลาง พร้อมกับเสียงที่ถามว่านายอีกแล้วเหรอ นายเป็นใครกัน แล้วนี่เราเป็นใคร จากนั้นก็มีเสียงเรียกคิโดคิโดตื่นสิ แท้จริงแล้วมันก็คือความฝันของพระเอก ซึ่งตอนนี้หนังก็บอกว่าเวลาแห่งการต่อสู้เหลืออีกเพียงแค่3วัน พระเอกแกก็จำอะไรไม่ได้เลยนะว่ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แล้วตัวเองเป็นใคร ส่วนพวกที่เหลือนั้นมีใครบ้าง โดยที่เริ่มจากขวามือพระเอกนี่ก็คือเทสึกะที่เป็นไลอา ถัดจากพระเอกมาก็คือเวอร์เด้ ตามด้วยเอ็มเพอเรอร์นั่นเอง ซึ่งขณะนี้ก็กำลังสอดส่องว่าพวกฝั่งศัตรูนั้นจะโผล่มาตอนไหน จนกระทั่งพวกศัตรูได้ตามมาจนเจอรังจนได้ นำทีมโดยชิบาอุระจุน เมื่อเห็นแบบนั้นทางฝั่งพระเอกก็ได้ทำการแปลงร่าง เฮนชิม ฟุบฟุบชิง ฝั่งศัตรูเองก็ไม่น้อยหน้า เฮนชิม ชิง จะเห็นได้ว่ามีคาเมนไรเดอร์ไกซิสเซอร์และไทเกอร์ และทั้งสองก็ได้เข้าปะทะกัน โอฟชายาฮึชาสู้กันไปกันมาจนไกกับไทเกอร์ก็หลังชนฝาเข้าด้วยกัน พระเอกก็ได้ใช้สไตล์เวน ตามด้วยไลอาก๊อปปี้หมัดมังกรเพลิงโลกันของพระเอกไป ผสานลูกไฟมังกรเพลิง แต่ยังไม่ทันได้ใช้ เพราะไกกับไทเกอร์ได้ใช้การ์ดตัด skill ของพวกพระเอกไปได้อย่างฉาบเฉียว แม่งโคตรได้การเลยเนาะ จากนั้นก็สู้กันไปกันมาต่อเนื่องสักพัก พวก monster ที่เป็นหนอนตั๊กแตนได้ยกทัพแห่กันมาไม่ลดละ พวกศัตรูเลยเลือกที่จะถอยทัพกันก่อน ส่วนทางพระเอกก็ค่อยๆแวบตามกันมาทีละคน จนได้ตัดมาที่พวกพระเอกได้มานั่งพักฟื้นกันอยู่ที่ park และที่เห็นว่ามันเงียบจนไม่มีรถลาผู้คนเนี่ย ก็เพราะว่าผู้กำกับไม่อยากจริงจังกับพวก texture มาก เลยขี้เกียจจ้างพวกนักแสดงมาให้เปลืองตังค์ มันจะเป็นแบบนั้นไปได้ยังไง ก็ในเมื่อพวกเขานั้นติดอยู่ใน Mirror World กัน แถมออกไปไม่ได้ซะด้วย ขณะนั้นเองเทสึกะแกก็มาช้านะทำเอาเอ็มเพอเรอร์ก็แอบห่วงๆหน่อย ระหว่างที่พวกพระเอกคุยกันอยู่ทำให้เรื่องเฉลยขึ้นมานิดนึงว่า อย่างแรกที่พวกเขาต้องทำคือการต่อสู้กันจนเหลือคนสุดท้าย โดยที่ทุกคนนั้นถูกพาตัวมาโดยผู้หญิงคนหนึ่ง เธอก็ได้บอกสิ่งสำคัญไว้ว่า ถ้าเกิดยิ่งสู้กันไปเรื่อยๆ ความทรงจำก็จะกลับมาเอง ส่วนเหตุผลที่เธอพาเข้ามาใน Mirror World นั้นก็ยังเป็นปริศนาอยู่ มีเพียงแต่ต้องสู้กันเท่านั้น โดยมีเวลาให้ 7 วัน ผู้ชนะจะถูกตัดสินณตอนนั้น กระทั่งเล่าต่อมาให้เห็นถึงบรรยากาศในวันแรกที่ได้เข้ามา เจ้าอาซากุระมันก็เหมือนจะดีใจจริงๆที่เทศกาลแบบนี้ได้เริ่มขึ้นอีกครั้ง และดูเหมือนว่าความทรงจำของพี่แกจะไม่ถูกลบไป ผิดกับคนอื่นที่จำได้แค่ชื่อของตัวเองกับชื่อของคนอื่นและท่าแปลงร่าง หลังจากนั้นก็ตัดกลับมายังปัจจุบัน พระเอกของเราก็ได้บอกว่าฉันมีคนที่อยากพบอยู่ เป็นคนที่ต้องเจอให้ได้ นั่นก็คือชายในความฝันของพระเอกในช่วงต้นเรื่องนั่นแหละครับ จนในที่สุดเทสึกะก็กลับมาสักที และมีข่าวมาบอกว่าพวกจุนจะขอร่วมมือด้วย แต่มันก็ขอให้เทสึกะรวบรวม deck ทางฝั่งของพระเอกมาด้วยเช่นกัน ซึ่งของพวกมันเองก็อยู่ที่เทสึกะกันครบทุกคน พวกพระเอกก็เลยยอมไหลๆตามดูไปก่อน จากนั้นก็ตัดมาที่ฝั่งของเลนบ้าง ขณะที่บิดรถอยู่เพลินๆ ก็มาเจอเข้ากับอาซากุระที่มายืนขวางไว้ มาเล่นสนุกกันหน่อยสิ กูเซียนมานานแล้ว เรื่องหาตีนใส่ตัวนี่งานถนัดเขาละ ทำให้ทั้งสองจึงเข้ามาปะทะร่างกายกัน เฮนชิม ชิง ยายายา จนเลนเองก็โดนต้อนเข้ามาเรื่อยๆ ทำให้ตัวเองจนมุม ขณะนั้นก็มี monster โผล่มาจะตุยหลัง แต่ก็ถูกสกัดเอาไว้ได้โดยโซดา เจ้าอาซากุระมันก็คิดว่าจะมาดูถูกกันเหรอ เลยจะไปฟาดเข้าให้ เสี้ยวนั้นโซดากลับคืนร่าง แต่ดันเป็นโกโร่แทนไม่ใช่ฮิตาโอกะ และการที่เข้ามาที่นี่ทำให้ความทรงจำของเขาผิดเพี้ยน จึงคิดว่าอาซากุระเป็นอาจารย์ของเขา ไม่ใช่ตาทนายขี้เก๊ก จากนั้นโกโร่ก็ได้ไปขอร้องอ้อนวอนอาซากุระว่าจะขอติดตามไปด้วย ถึงกับแบบต้องเหนี่ยวรั้งฉุดกระชาก จนต่อมาได้ตัดมาที่เลนกำลังกำจัด monster ไป ระหว่างนั้นก็โดนตุ๋ยที่เผลอโดยไอ้เจ้าฉลาม แต่มันก็ไม่ได้คณามือพระรองของเราหรอก ไม่ช้าก็โดน ulti เก็บจัดการไปและได้กลายเป็นเถ้าธุลี ไก่จัด พอเลนคืนร่างก็เหมือนจะรู้สึกผิดว่ากูทำอะไรลงไป พอสัญชาตญาณที่เคยเป็นไรเดอร์ มันก็เลยตอบสนองไปเอง แล้วแม่สาวที่พาทุกคนเข้าไปก็ได้มายืนลับๆล่อๆเหมือนจะต้องการอะไร จากนั้นก็ตัดมาที่ฝั่งอาซากุระ ได้นั่งกินอาหารฝีมือโกโร่และมีชีวิตอย่างราชา ต่อมาก็เผยให้เห็นว่าแม่สาวคนนั้นร่างจริงกำลังนอนพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาล โดยประสบอุบัติเหตุโดนรถชนเข้า กระทั่งเหตุการณ์ได้พามาที่นอกมิเรอร์เวิลด์ ชายคนหนึ่งได้กลายเป็นอนาเธอร์ริวคิและกำลังอาละวาด จนจีโอกับเกตก็เข้ามาขวางไว้ ขณะนั้นก็มีเสียงของผู้หญิงร้องในวังวนว่าหยุดเถอะนะทัศยะ แล้วจากนั้นก็ตัดมาที่พวกพระเอก ได้มานัดเจอกับพวกจุนที่บอกว่าจะร่วมมือ แต่แท้จริงมันก็ไม่เป็นแบบนั้นสิ เทสึกะได้โยน deck ของพวกนั้นกลับคืนให้ มันเลยทำการแปลงร่างกัน รวมถึงเทสึกะก็ด้วย แล้วเปิดฉากด้วยไลอาที่เรียก monster ของตัวเองมาจัดการขย้ำเจ้าเอ็มเพอเรอร์นั่นหายวับไป จนเหลือแค่พระเอกกับเวอร์เด้ที่กำลังโดนลุม ทันใดนั้นโอจาก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ เปิด ulti เขาเตะใส่ไทเกอร์ซะหายวับไปกับตาเช่นกัน และพี่แกก็จะขอเข้าร่วมวงด้วยเลย โดยมีโซดามาคอยซับอีกแน่ จนโอจาแกก็ได้กำลังจะล่อหน้าพระเอกอยู่แล้ว และแล้วก็คู่หูสุดที่รักมาช่วยไว้แล้วฮ่อ ไม่เจอกันนานทีเดียว จากนั้นก็จบตอนที่1ครับ ต่อโดยตอนที่2และต่อเนื่องจากตอนที่แล้ว เลนมันก็ได้ให้พระเอกรีบหนีไปซะ จนสู้กันไปกันมามั่วตัวหมด โซดามันก็เล่นทีเผลอจะใช้การ์ด ulti ยิงสาดพวกแม่งให้หมด ฟิว ฟิวฟิว แล้วจากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดมาที่พระเอกได้อยู่ในนิมิตที่มีตัวเองอีกคนหรือเจ้าริวงะ มันก็ได้หว่านล้อมให้พระเอกรวมร่างกับมันตามท้องเรื่อง เพื่อความแข็งแกร่งและจะนำพาไปยังชัยชนะ แต่แล้วพระเอกก็ได้สติขึ้นมาพร้อมอยู่ด้วยกับเลน พระเอกก็บอกว่าขอบคุณนะที่ช่วยชีวิตไว้ เลนก็บอกว่าที่ช่วยก็เพราะว่าพระเอกนั้นเหมือนคนที่ตัวเองรู้จัก รวมถึงที่ทำไปทั้งหมดก็เพื่อหยุดการต่อสู้ในครั้งนี้ด้วย และที่อยากทำแบบนี้ก็เพราะว่ามันมีเสียงในหัวบอกว่าให้ทำแบบที่ว่านี้ แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเสียงของใคร ส่วนพระเอกแกก็ได้เล่าว่าตัวแกเองก็มีคนโผล่มาในฝันบ่อยๆ และคิดว่าจะต้องเจอให้ได้ และเลนเองก็พูดขึ้นมาพอดีว่าดูเหมือนเจ้าอซากุระมันจะจำเรื่องในอดีตได้ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่อีกฝั่งที่เพิ่งไปปะมือกันมา พวกนี้มันก็กำลังนั่งกินอาหารสานสัมพันธ์กันอย่างเปรมใจ ขณะนั้นเจ้าซิสเซอร์มันก็ได้วานให้เทสึกะหยิบทิชชู่ให้มันหน่อย แต่เทสึกะมันกลับเอามีดไปเสียบหน้าตาเฉย หมดเสี้ยนหมดหนามไปหนึ่ง ส่วนจุนมันก็หยิบมีดที่เสียบอยู่นั้นออกมาหั่นหมูแบบแซบอีหลี สวบสวบ ต่อด้วยซีนขุดทองที่กลายเป็นตำนาน เทสึกะมันก็ได้จัดแมตช์กระชับมิตรกับจุนจนทำให้หนังได้กินเวลากันไปนะครับ กระทั่งได้ตัดมาที่อาซากุระกำลังนั่งโซยอยู่นั้น ไม่นานก็มีแขกมาหา ซึ่งก็คือพระเอกกับเลนนั่นเอง อาซากุระมันก็พูดจาหาเรื่องชวนตีก่อนเลย แต่พระเอกก็ได้พูดดีๆ โดยถามไปว่านายรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอดีตของพวกเราหรือเปล่า ต่อด้วยพาดพิงไปว่าไม่อยากให้เชื่อที่ผู้หญิงคนนั้นบอก แต่มันก็ไม่ได้สนใจอะไร บอกแค่อดีตที่ถามก่อนหน้านี้ไปว่าพวกเราเคยต่อสู้กันเอง และสู้กันจนไปเรื่อยๆ นั่นก็เพราะมันเป็นชะตากรรม ง่าอย่างเท่ ผมนี่โคตรชอบเลยนะโอจาเนี่ย จากนั้นก็ตัดมายังเทสึกะที่ได้ขุดทองกับจุนเสร็จเรียบร้อย เทสึกะนี่ก็แอบเหลี่ยมนะ อยากให้จุนยอมตายเพื่อพิสูจน์รักแท้ เพียงเพราะว่าไม่อยากจะสู้กันเอง ขอกันแบบนี้ก็ได้ว่ะ กระทั่งก็ได้ตัดมาที่ตอนกลางคืน อาบน้ำอาบท่าเสร็จจู่ๆริวงะก็ได้โผล่มาทำเนียนเป็นพระเอก และเสียมให้เทสึกะไม่ไว้ใจจุน จนวันต่อมาทั้งคู่ก็ได้มานั่งเผาหัวกันแต่เช้า แล้วก็นะ ต่างคนต่างมองตากันแบบตะหงิดตะหงิด หืม มึงนี่ยังไงนะ เฮ้ย เดี๋ยวก็ท้องหรอก จนสุดท้ายทั้งสองก็พุ่งเข้ามาหยิบเด็กของตัวเองและทำการต่อยตีกันทันที เพิ่งจะกินตับกันไปกลายเป็นกินหมัดกันซะแล้ว และตอนนั้นเองไลอาก็เห็นจังหวะดี เลยเปิด ulti ซะ แต่ลืมหรือเปล่าว่าไกแม่งมีการ์ดตัด skill ทำให้ ulti ไลอาไม่เป็นผล ไกเลยทำการ counter ulti ไป ถึงกับสาหัสเลยทีเดียว จนทำให้ความจำในอดีตกลับมา จากนั้นก็ตัดมาที่ฝั่งของพระเอกที่ดูเหมือนว่าจะเจรจากับอาซากุระไม่สำเร็จ เพราะเจ้านั่นจะสู้อย่างเดียว ทั้งคู่เลยหนีออกมากัน แล้วแม่สาวคนนั้นก็มาปรากฏตัวต่อหน้า โดยที่บอกว่าจะลดเวลา battle ให้จบลงในอีก1วัน และครั้งนี้เธอก็ได้ปริปากบอกเรื่องทั้งหมดว่าที่เธอทำไปก็เพราะว่าไม่มีทางเลือก เนื่องจากว่าเธอนั้นอยากให้อีกเกมนึงจบลง ซึ่งในโลกแห่งความจริง ชายที่ชื่อคาโนะเทสึยะ ได้เข้าร่วมเกมที่พรากชีวิตผู้คนไปมากมาย ทั้งหมดนั้นก็เพื่อเธอคนนี้ จากนั้นก็แวบมาที่ฝั่งของเทสึกะที่กำลังสะบักสะบอมมาเจอกับเวอร์เด้เข้า เทสึกะที่รู้ตัวตนแล้วว่าตัวเองคือใครก็คืน deck ให้กับเวอร์เด้ไป และขอร้องให้ช่วยพาไปหาพระเอกหน่อย จนกระทั่งตัดมาที่ฝั่งพระเอกกันต่อ เธอก็ได้เล่าจากที่ค้างไว้ว่าจุดเริ่มต้นมาจากตอนที่เธอโดนรถชนเข้า และคนที่ชนก็คือเทสึยะหรืออนาเธอร์ริวคินั่น ต่อมาเขาก็มาเยี่ยมเธอทุกวัน จนมันกลายเป็นเดทขึ้นมา กระทั่งได้ออกมาจากโรงพยาบาล อยู่มาวันหนึ่งระหว่างที่ทั้งคู่ไปร้านอาหารกัน ร่างกายของเธอก็ช็อต เนื่องจากว่าเสียเลือดจากอุบัติเหตุไปมาก จึงกลับไปอยู่ที่โรงพยาบาลอีกครั้ง และหมอนี่ก็เลยคิดว่าไม่ว่ายังไงก็จะช่วยเธอให้ได้ จนได้มาเป็นอนาเธอร์ไรเดอร์ริวคิ และฆ่าผู้คนเพื่อรวบรวมชีวิตมาให้แม่นี่รอด แต่คงจะไม่ทัน ในเมื่อเธอได้ตระหนักแล้วว่าตัวเองจะอยู่รอดอีกแค่เพียงวันเดียว ซึ่งเชื่อมกับเวลาของที่นี่ จากนั้นเวอร์เด้ก็พาเทสึกะมาหาพอดี แต่ก็ไม่ทันเพราะพี่แกได้ตายห่าไปละ เวอร์เด้เลยคืน deck ให้พระเอก และบอกจากคำพูดของเทสึกะว่าให้พระเอกระวังตัวเองอีกคนเอาไว้ ยังไม่ทันขาดคำ เทสึกะที่ตายไปได้กลายเป็นริวงะ และชักจูงให้มาเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเองเพื่อที่จะชนะเกมนี้และออกไปจากที่นี่ พร้อมกับยัดเยียดตัวเองให้พระเอกทันที แต่พระเอกยังพอมีสติเลยวิ่งหนีออกจากทุกคนตรงนั้นไป และภาพได้ย้ายมาทางฝั่งจุนที่กำลังตะลอนตามหาเทสึกะอยู่ จนมาเจอเข้ากับริวงะในร่างของพระเอก และบอกกับจุนว่าเทสึกะนั้นตายแล้ว ต่อโดยแปลงร่างเพื่อดึงให้จุนสู้ทันที จุนก็เลยแปลงร่างไปปะทะร่างกายด้วยแม่งเลย แถมทำอะไรไม่ได้ด้วย เจอริวงะโชว์ช่ำด้วยการใช้แค่หมัดต่อสู้ และปิดเกมด้วยลูกถีบมังกรอันรุนแรง ต่อด้วยเข้าไปยันหน้าอกไว้กระทั่งจุนได้มาลายหายไป แล้วจากนั้นก็จบตอนที่2ครับ ต่อด้วยตอนที่3หรือตอนสุดท้าย จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาริวงะก็ได้เข้าไปโจมตีเวอร์เด้เป็นรายต่อไป เพื่อที่จะได้ปิดเกมและทำให้ตัวเองออกไปจากมิเรอร์เวิลด์นี่ซะ เลนเองจึงอดไม่ได้ที่จะแปลงร่างไปสกัดเอาไว้ ทำการใช้การ์ดแยกร่าง summon ตัวเองออกมาเพื่อเบี่ยงเบนสายตา จนตัวเองและเวอร์เด้หนีไปได้ ต่อมาก็ตัดมายังอนาเธอร์ริวคิที่สังหารพวกตำรวจไปราบคาบ โดยมีชายที่สวม hood เป็นคนรวบรวมชีวิตเหล่านั้นให้ เจ้าอนาเธอร์ริวคิมันก็ถามว่าอีกนานไหมที่เธอจะฟื้นกลับมา แต่มันก็บอกว่าอีกไม่นานหรอก ส่วนทางแม่นั่นก็พยายามบอกว่าให้พอได้แล้ว แต่เสียงนั้นก็ส่งไปไม่ถึง ช่างเศร้า ต่อมาก็ตัดไปยังเวอร์เด้ที่หนีมาจากเจ้าริวงะได้ มันก็กำลังพร่ำนึกถึงพระเอกอยู่ ระหว่างนั้นก็มี monster โผล่มาแล้วพี่แกก็มัวแต่ตกใจ จนโดนเจ้าพวกนี้มันแดกตายห่าไปในที่สุด คือแม่งเด็กก็ได้มาแล้ว แต่ไม่ยอมแปลงร่าง ปวดใจกับพี่แกจริงๆ ทางฝั่งเลนเองที่หนีมาได้เหมือนกัน ก็ถูก monster มาสกัดรถให้คว่ำไป ถึงกับทำให้ความจำในอดีตกลับมา จากนั้นพวก monster ก็มาปรากฏตัวต่อหน้า มันก็คือแก๊งที่ไปจัดการเวอร์เด้นั่นเอง เลนเลยทำการแปลงร่าง เฮนชิม ชิง และเข้าไปปะทะร่างกายกับมันทันที กระทั่งจนตัดมาที่อาซากุระ แกเองก็กำลังเกี้ยวกาดคันไม้คันมือที่ไม่ได้ต่อสู้ เลยสั่งให้โกโลไปตามหาพวกพระเอกมาสิ ไม่ทันไรริวงะก็ได้ปรากฏตัวต่อหน้าพี่แก และเสนอจะเป็นคู่ต่อสู้ให้ เข้าทางเลย ทั้งคู่จึงแปลงร่างและโอจาพี่แกก็กระหายจัด รีบวิ่งเข้ามาฉะกับริวงะทันที แต่พอสู้กันไปได้ไม่นาน ไนก็ตามมาขัดขวางจนได้ โดยบอกไปว่าพระเอกมันต้องเจอกับตัวเองคนเดียว เลยเข้าไปเป็นคู่มือให้โอจาแทน จนสุดท้ายไนก็ได้ใช้ ulti ใส่โอจาไป แต่พี่แกก็ยังหนังเหนียว ลากสังขารทอมาเรื่อยๆ จนมาเจอเข้ากับโกโล แต่คราวนี้โกโลกลับยิงใส่ซะเลย เป็นเพราะความจำในอดีตกลับมาแล้วไง พี่แกเลยคิดว่าจะล้างแค้นแทนอาจารย์ของเขาเอง เลยทำการแปลงร่าง เฮนชิม ชิง และเล่นเอาของใหญ่ออกมาจัดการโอจากันเลยตูม แต่โอจาก็ยังบ้าระห่ำอยู่ เลยวิ่งต่อมาเอาดาบเสียบจนทะลุกันไป ทำให้ทั้งคู่ต่างก็คืนร่างเดิม โกโลเองก็ดีใจที่ทำได้แล้ว จากนั้นก็ตัดมาที่ฝั่งเลนที่ยืนเผชิญหน้ากับริวงะอยู่ เลนเองก็บอกว่าเสียงที่ฉันได้ยินในหัวก็คือเสียงของนายเอง แต่ริวงะก็ได้บอกว่าพระเอกได้ถูกปิดผนึกไปแล้ว ดังนั้นเลนจึงเลือกที่จะต่อสู้เพื่อปลุกพระเอกกลับคืนมา จึงเลือกทำการแปลงร่าง เฮนชิม ชิง พอสู้กันไปได้ไม่นาน ทั้งคู่ก็เปิด ulti ใส่กัน แต่ผลคือริวงะได้ยืนหยัดต่อ และมุ่งตรงไปหาไนท์เพื่อปิดชีพ แต่ทันใดนั้นพระเอกกลับเริ่มต้านพลังของมันเอาไว้ได้ จนทำให้แย่งร่างคืนมาได้ในที่สุด พร้อมกับความจำในอดีตก็กลับมาด้วยเช่นกัน แต่แกล้งตีบทให้ตัวเองเป็นริวงะอยู่เพื่อที่จะหยอกเลนต่อไป จังหวะนั้นเจ้าอาซากุระได้โผล่มาอาละวาด พี่แกก็ยังถึกทนทานมาถึงตรงนี้ได้ จนวินาทีที่พระเอกเผลอมันเลยจะตุยหลังเข้า แต่เลนเองก็ได้เข้าไปผลักและรับดาบนั้นแทน แล้วความถึกทนของอาซากุระก็หมดสิ้น ในเมื่อถึงเวลาที่จะต้องสลายไปในสักที พระเอกเลยรีบเข้าไปประคองเลนขึ้นมา เลนก็บอกว่าครั้งที่แล้วพระเอกได้ตายก่อนเขา แต่ครั้งนี้เลนไม่อยากให้ตาย และอยากให้มีชีวิตต่อไป พระเอกเองก็ร่ำไห้ว่าอย่าตายนะ จนกระทั่งได้ตัดมาที่นอกมิเรอร์เวิลด์ เจ้าอนาเธอนั้นได้เล่นงาน GO และเกสจนสะบักสะบอม และทันใดนั้นพระเอกก็ได้ปรากฏตัวออกมาแปลงร่าง และเข้าไปฉากกับมันในทันที จากนั้นภาพเหตุการณ์ก่อนหน้าที่พระเอกจะมาในปัจจุบันได้ย้อนให้ดูว่าพระเอกได้ไปเจอกับผู้หญิงคนนั้นแล้วเธอก็บอกว่ามีเรื่องที่จะต้องให้สู้อีกโดยให้ไปจัดการทัศยะหรืออนาเธอร์ไรเดอร์นั่นด้วยเถอะนะซึ่งเธอจะมอบชีวิตใหม่ให้กับพระเอกได้ออกไปสู้ในโลกแห่งความจริงทำให้พระเอกมาสู่ปัจจุบันได้นั่นเองและพอสู้กันไปกันมากระทั่งพระเอกได้กลับคืนร่างและบอกมันไปว่าเธอคนนั้นได้ให้ชีวิตตัวเองมาและเธอก็ไม่อยู่ในโลกนี้แล้วเธอได้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อที่จะหยุดยั้งให้เจ้านี่เพราะเธออยากให้มันกลับไปเป็นคนเดิมทำให้ชายที่สวมฮูดทนไม่ไหวเลยใช้พลังของตัวเองสกัดพระเอกกระเด็นออกไปและโซโกะกับเกตได้เห็นเข้าก็รู้ได้ทันทีว่าพระเอกนั้นคือใครแต่พระเอกของเรากลับเห็นเกตเป็นเลนแต่คือจริงไหนจะบุคลิกอีกและขณะนั้นเองไลท์วอตของโซโกะที่มันว่างเปล่าอยู่จึงได้รับพลังของริวคิและไนท์จากพระเอกไปโดยปริยายไม่รอช้าโซโกะและเกตได้ทำการแปลงร่างและเข้าไปปะทะร่างกายอยู่ได้ไม่นานโซโกะได้ใช้ไรเดอร์คิกจัดการกับมันทำให้แพ้ไปในที่สุดและในตอนนั้นชายที่สวมฮูดก็ก้าวเข้ามาและเปิดเผยให้รู้ว่าตัวเองนั้นคือโอดินจากนั้นเด็กก็ลอยมาเสียบที่ไดเวอร์เองได้การสุดๆพร้อมกับ CG การเปิดตัวที่อลังการกว่าเดิมและได้บิงไปอยู่ด้านหลังเพื่อที่จะจัดการสองคนนั่นทันทีและย้ายมาที่พระเอกที่อยู่แถวนั้นเองก็ได้ย้อนไปนึกถึงตอนที่เลนกำลังจะสิ้นซึ่งพระเอกก็บอกว่าภาพในหัวนั่นแท้จริงแล้วก็คือนายเองชอบไรเดอร์ตรงนี้แหละเลนเองก็ได้ขอสิ่งสุดท้ายก่อนตายเอาไว้ว่าให้ช่วยไปดูเอลิหน่อยนะว่าเธอเป็นยังไงบ้างพระเอกก็เต็มใจมาดูตามที่เลนขอไว้ดูเหมือนว่าเธอเองก็กำลังคุยเล่นกับคนไข้อย่างราบรื่นและพระเอกก็มองไปเห็นแหวนที่มือเอลิเลยแอบคิดถึงเลนขึ้นมาจากนั้นก็ตัดมาที่สองคนที่ได้กลายเป็น1 รุม 2ไปแล้วตอนนี้โอดินเลยคุยเส้นไปว่ายังไงก็ไม่มีทางชนะมันได้ตราบใดที่ยังมีการ์ดเซอร์ไวอยู่มีอวดของแล้วต่อมาพี่แกก็เลยจะปิดฉากพร้อมหยิบการ์ดไฟนอลเวนขึ้นมาดังนั้นทางสองคนนี้เลยยิงลำแสงที่เต็มไปด้วยพลังของริวคิเซอร์ไวและไนท์เซอร์ไวจนทำให้การ์ดที่แม่งเอาออกมาอวดสลายหายไปทำให้โอดินสุดแกร่งของเราเสียท่าให้กับจีโอและเกตในที่สุดคำสุดท้ายที่ได้พูดก่อนจากไปก็ไม่พ้นคำว่ายูอีจนเซิร์ฟดับหายกันไป จากนั้นก็ตัดมาที่พระเอกขณะที่เดินอยู่ก็ยังคิดถึงคนรักไม่หายถ้านายจากไปแบบนี้ฉันก็เหงาตูดแย่สิ จริงๆแล้วทั้งคู่ก็บอกว่าเราต้องได้พบกันอีกแน่ในโลกที่ไม่มีการต่อสู้แล้วเราก็มาสู้กันอีกนะหยอกกันไปเลนเลยส่งท้ายไว้ว่าฉันไม่เสียใจเลยที่เข้ามาร่วมการต่อสู้บ้าๆนี่เพราะมันทำให้ฉันมีความสุขมากๆและพระเอกก็นั่งเสียน้ำตาจนตัดกลับมาในปัจจุบันพระเอกแกก็เดินต่อมาเรื่อยๆจนได้หยิบการ์ดแอดเวนของตัวเองและเลนขึ้นมา ทำการโปรยทิ้งมันไปกับสายลมของเมืองที่พัดผ่าน จากนั้นก็จบแล้วครับ หลายๆคนก็คงอาจจะเคยดูกันมาบ้างแล้วนะ ใครที่คิดถึงก็สามารถมาย้อนรอยกันได้นะครับ แล้วสำหรับผมเองที่หายไปหลายวันนี้ก็คือผมป่วยนะครับ เป็นไข้เจ็บคอนิดหน่อย ตอนนี้ก็เบาลงพอที่จะลุกมาทำนู่นทำนี่ได้มั่งแล้ว เลยทำคลิปให้ช้านิดนึง มีอีกหลายเรื่องเลยที่ต้องตามให้ทุกคนได้ดู จะมาต่อให้นะครับ กลับมายังซีรีส์กันดีกว่า ยังมีนักแสดงที่เคยสวมบทบาทกันมาแล้วด้วยนะถึง 6 คน อย่างคนที่แสดงเป็นคิโดะชินจิหรือก็คือพระเอกของเรา ตามมาด้วยพระรองอย่างอาคิยาม่าเรน ต่อด้วยอาซากุระทาเคชิ ชิบะอุระจุน เทสึกะ และโกโร่นะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ